มึงพัดมันขึ้นดิไว้สัตว์มันมาแล้วเห็นไหม
อัดเลยอัดเลย ดูความฮาเอาเจอโอ้โหโอ้โห
คุย
กองกองกำลังกองกำลังอื้ออื้ออื้อ
บอกแล้วให้แย่งกันไอ้พัดกันขึ้นไม่เชื่อกูเป็นไงล่ะมึง
เอา เอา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 ชุลมุนเอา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 
ไอ้เก่งแขนกูวะ
ไอ้เหี้ยแม่งเถื่อนยิบหายเลยตรงนี้
มึงขึ้นมาไม่เป็นกันนะไอ้เหี้ยบอกแล้วไอ้ผัดกันขึ้นไม่เชื่อกูเป็นไง
เอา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  เอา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  เอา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 ขึ้นให้ได้เอาเออเออเอไอ้เจอเออเออ
ขึ้นมาเร็วไอ้น็อตขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้เหี้ย เอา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 ไอ้เหี้ยค้างไอ้เหี้ยตกตกเออแตกแตกแตก
มันมาแล้วหลังมึงอะน็อตหลังมึง
หลบหลบไปกูจะขึ้น
โดดขึ้นตามปกติเลยเนาะเหี้ยง่ายๆ
เออเอาเอาเอาชุลมุนชุลมุนเอาเจาเจาฟันกันไม่โดนเออหลบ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  รู้หลบเป็นปีกเลี้ยวหลบเป็นหี เอาขึ้นอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้อตอมตอม
เว้ย
ตอมเออเจา
เว้ย
เออเออเอา
เว้ย เอาไอ้สัตว์ เจอฟันโดดวิ่งไปข้าวเลยทีเดียวมันก็ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งควายหมายเลย
โดดขึ้นไปปกติอะไรชิบหาย
นี่นี่โง่โง่
เอาขึ้นไปได้แล้วอ่ะเออ ขึ้นยากก็ไรเหี้ยง่ายๆเนาะ
ไอ้เหี้ยตก
ฟักยูไอสัตว์แย่งกูไอ้เหี้ย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยศีลแม่งก็ไม่ยอมลงเลยเหี้ย
ขึ้นแล้วไม่ลงอ่ะ
ไม่ลง ติดลมบน
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเจอเฮ้ยไม่เอ้ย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 เฮ้ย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 เอาไงดีวะเอาไงเชื่อเอื้อ
เว้ย เว้ย
โอ้ย
เว้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยล่วง
เถื่อนยิ้มหายเลยไอ้เหี้ย
ติดเหี้ยอะไรกันไม่รู้เรื่อง
มาแล้วครับมาแล้วครับความหวังมนุษยชาติ เฮ้ยเจอเออ
หลังมึงอะ
เออเออ เอาเอาเออเออ
ยอยอยอ รังแกเด็ก
เด็กอนุบาลป สอง
มาได้ก้าวตัวเองฝั่งนั้นไอ้เหี้ยขึ้นไปอยู่บนเดียวไอ้น็อตขึ้นไม่เป็นกาก
อนาถชิบหายเลยวะ